รัมย์ยูไนเต็ดนะครับกับเชียงใหม่ยูไนเต็ด มีคุณอัครพรจิตอำนวยและผมโยธินอาริกเลิศเป็นทีมผู้บรรยายนะครับ ด้านซ้ายบ้างให้แก่ปิยพล ยอดโด่งเข้ามาลูกนี้ต้องปัดทิ้งออกไป สีขึ้นมาหมงไหลเข้ามาสุภชัยยิงอ้าวแล้วลูกนี้ หนึ่งศูนย์ เลยครับโอ้โหซามูเอลโรซ่าบอลตกมาแล้วยิงโดยสุภโชค รับติดมือเลยครับนฤบดินทร์มาได้สารัตลูกนี้เลือกยังไงเลือกเปิดโอ้โห อาทิตย์ทวินทวินลูกนี้โอ้โหไม่รู้จะยิงหรือจะเปิดได้บอลครับคืนกลับมาบุกใหม่มาครับสุภโชคฝากมาที่สุภชัยแต่งแล้วลูกนี้เข้าซ้ายยิงเรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ปัดที่ซ้ายลูกนี้ชกออกมาอ้าวแล้วแปรอีกทีโอ้โหซาแต่งจนหาเหลี่ยมเหลี่ยมแล้วยิงลูกนี้มาไปติดขาของนนท์ม่วงงาม จากกฤษซอยเท้ามาแล้วปัดลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับสามประตูต่อศูนย์แล้วก็ซ้ำอีกทีโดยปุณศักดิ์มาแล้วยิงอีกทีหนึ่งลูกนี้ก็ไปติดบล็อกนะครับทศพลขาหลอกมาแล้วไหลขวาเข้ามาตรงกลางพีระดลแล้วขวาเรียบร้อยครับ สี่ศูนย์ ครับพีระดลฉ่ำรัศมี แน่แล้วก็จบเกมนะครับจบ เก้าสิบ นาทีก็เป็นทางฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ